สุขดีมีความสุขนโยบายใหม่ปิดชมห้องน้ำเก่าๆให้ใช้ไล สะอาดปลอดภัยใช้งานง่ายนักเรียนสุขใจเรียนรู้ได้อย่างสบาย สุขาดีมีความสุขทุกๆโรงเรียนไหมสบายสุขาดีมีความสุขทุกโรงเรียนสุขอนามัยไม่ดีป้องกันโรคภัยสมาธิจดจ่อเรียนรู้ได้เต็มที่อนาคตสดใสไทยก้าวไกล ห้องน้ำสดใสไทยก้าวไกล ห้องนั้นสวยงามน่าใช้น่ามอง สร้างบรรยากาศดีดีทุกโรงเรียน ปลูกฝังเด็กๆรักษาความสะอาดสุขาภิบาลดีดีทุกคน สุขาดีมีความสุขทุกๆโรงเรียนไหมสบายสุขาดีมีความสุขทุกโรงเรียนสุขอนามัยไม่ดีป้องกันโรคภัยสมาธิจดจ่อเรียนรู้ได้เต็มที่อนาคตสดใสไทยก้าวไกล ห้องน้ำสดใสไทยก้าวไกล มีความสุขนโยบายใหม่ปิดชมห้องน้ำเก่าๆให้ใช้ไล สะอาดปลอดภัยใช้งานง่ายนักเรียนสุขใจเรียนรู้ได้อย่างสบาย สุขาดีมีความสุขทุกๆโรงเรียนไหมสบายสุขาดีมีความสุขทุกโรงเรียนสุขอนามัยไม่ดีป้องกันโรคภัยสมาธิจดจ่อเรียนรู้ได้เต็มที่อนาคตสดใสไทยก้าวไกล ห้องน้ำสดใสไทยก้าวไกล ห้องนั้นสวยงามน่าใช้น่ามอง สร้างบรรยากาศดีดีทุกโรงเรียน ปลูกฝังเด็กๆรักษาความสะอาดสุขาภิบาลดีดีทุกคน สุขาดีมีความสุขทุกๆโรงเรียนไหมสบาย
โรงเรียนของเรามีห้องน้ำใหม่ไหมคะ
มีครับ
ไหนให้ดูหน่อยได้ไหมคะ ห้องน้ำอะไรคะ อันนี้ห้องน้ำอะไร
อนุบาลครับ
โอเคค่ะ ไหนพาไปดูตรงนี้สิคะ มีอีกไหม อ่า อันนี้ใช่ห้องน้ำใหม่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
โอเคค่ะอ่า bye bye ขอบคุณค่ะก่อนแล้ว ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โต๊ะเก่าให้ใช้ไล สะอาดปลอดภัยใช้งานง่าย นักเรียนสุขใจเรียนรู้ได้อย่างสบาย สุขาดี มีความสุข